เอิร์ธครับ ไม่มีเป้าหมายอะไรในชีวิตเลยครับ เพราะผมรู้สึกว่าจริงๆ แล้วที่บ้านผมก็ support ผมได้นะ มีชีวิตอยู่ใช้เท่านี้ก็พอแล้ว สายไหมถือว่าเป็นรักแรกในชีวิตผมก็ได้นะครับ เดินผ่านมาแล้วทำให้ลมมันตีหน้าผมครับ
สายไหมก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนนึงค่ะที่รู้สึกว่ามีเป้าหมายในชีวิต อยากประสบความสำเร็จ
หมอรักนักไลฟ์ขายของโดยเฉพาะของสายมูเตลูครับ กดปักตะกร้าไว้ด้วยนะครับ วันนี้เรามีกำไลมงคล รับรองว่าถูกกับ สิบสอง ราศีของทุกคนแน่นอนนะครับ ดวงของทุกคนจะดีขึ้นมั่งมีสีสุขนะครับ หมอรักก็ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีตลอดปีครับผมเฮงๆๆครับทุกคน
สวัสดีค่ะกิมจิค่ะ ชอบเรียนหนังสือมากๆค่ะ แล้วก็ปากแซบถ้าสมมติว่าใครที่ทำอะไรผิดแล้วเรารู้เนี่ย เราจะด่าก่อนที่เราจะพูดกับเขาด้วยเหตุผลเลยค่ะ ที่จริงแล้วก็มีมุมน่ารักอยู่บ้าง เวลาอยู่กับแฟนนะคะ แต่ว่าสัดส่วนมากก็จะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลค่ะ
อย่างนั้นลองด่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยเหรอคะ สามารถเหรอคะ
<coughs> สวัสดีครับ ผมเต้นันเต้ครับ นี่เหมือนเหมือนนั่งชมตัวเองเลย เพราะว่าจริงๆเต้เป็นคนที่หล่อ จริงๆเขารวยด้วยครับผม แล้วก็มีความสปอร์ต ก็ทำล้อเล่นครับ มี passion คือเสียงเพลงนะครับผม แล้วก็รักในการแต่งเพลงเล่นดนตรีนะครับผม เป็นคนที่เข้าใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เป็นคน support เพื่อนฝูง เป็นคนที่มีอำนาจ แต่ว่าไม่เคยใช้ตรงนั้นมาเพื่อทำให้เราแบบก้าวไปเลย เราไปด้วยตัวก้าวของเราตลอดนะครับ แล้วก็ในการแต่งเพลงของเราเนี่ยในการทำเพลงอาจจะมี conflict บางอย่างอยู่หรือเปล่า ก็อยากให้ไปรับชมกันในภาพยนตร์นะครับ